สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับ วันนี้เราย้ายหมายก็มาอีกนิดนึงนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นหมายคลอง อันนี้ก็เลยจากจากจุดปากคลองรังสิตก็มานะฮะ เพราะว่าตรงปากคลองรังสิตน้ำมันเริ่มแห้งเริ่มขุ่นนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ฮะ นู่นครับนตินั่งอยู่บนต้นไอ้นู่นนะนั่งอยู่บนต้นอะไร ต้นนี้มันมีหนามฮะ <laughs> ต้นปาล์ม <laughs> มีความมานะมากฮะขึ้นปีนต้นปาล์มนะ เอามีดเลาะ หนามไปเมื่อกี้นะ ก็ยืนยิงก็จะไกลๆหน่อยนะฮะจะไกลหน่อย เพราะว่า น้ำมันลงนะแล้วจากจากชายฝั่งที่ผมยืนเนี่ยกับกับน้ำนี่ก็ ก็ก็ไกลพอสมควรนะฮะ นี่ฮะ ต้องลงไปอีกเยอะนะเนี่ยนี่ครับ เนี่ยเริ่มมีเริ่มมีปลาล่องมาจาก จากข้างข้างล่างนะฮะ เริ่มมีปลาล่องมา ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับวันนี้ เป็นปลานิลนะถ้าปลาล่องส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับ มาแล้ว โอ้โดนครับโดน เรียบร้อยฮะโดนครับ โดนฮะ สายวิ่งแล้วนะครับ โอ้ โดนฮะโคตรไกลฮะเนี่ยเชือกเกือบหมดหลอดฮะยิงอย่างไกลฮะ โดนฮะ ปลาอะไรมันจะเป็นปลานิลหรือปลาอะไรไม่รู้นะอ้าวไปไหนแล้วโอ้โห ไกลมากฮะยิง จะเอาตัวขึ้นได้ป่ะนะมันไกลเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่ลงก่อนไม่ต้องลง อ้าวพันแล้วนะ โอ้ เฮียอะไรฮะฝืนเอาฮะ ถ้าหลุดก็คือหลุด ยังอยู่ครับนู่นเราอยู่ที่กิ่งไม้ฮะมันปลาอ้อมไปนู่นครับเมื่อกี้ นู่นนะ โอ้ไซส์ดีอยู่นะครับ ยิงไกลมาก เชือกเกือบหมดหลอดนะฮะเนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นตัวปะ นะฮะ แต่จะได้ตัวหรือเปล่านะฮะเนี่ย เพราะว่ามันติด ไม่รู้จะได้ตัวป่ะนะต้องดึงเลยฮะผมไม่ลงนะมันมันไกลไป อ๋อหลุดมาแล้วฮะ อ๋อ ไปตัวนะครับ ใสสวยนะฮะ นี่ครับ โอ้โหเข้ากลางตัวเลยฮะยิงไกลมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โอเคครับ ได้ยินเสียงพี่ติยิงแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะโดนเปล่า นู่นดูพี่ติอยู่บนนู่น <laughs> นู่น <laughs> อยู่บนต้น <laughs> อยู่อยู่บนต้นอะไรนะต้นอะไร <laughs> เนี่ยเหลาเหลากิ่งไปหนามทิ่มตูด
ติดค้างหน่อยเดียวเอง
ฮะ
เหลือเยอะจะติดค้างหน่อยเดียวเอง
อ้าวหลุดเหรอ อ้าว โหหลุดแล้วเสียดายบอกว่าติดกลางหน่อยเดียว
วัดจับปลาดิ
เอ้าไหน
หลุดอยู่ตรงกองผักเมื่อวาน
อ๋ออยู่ล่วงล่วงอยู่บอกล่วงอยู่ โอ้ใสดีใสสวยอยู่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะปลาหลุดอยู่ตรงนี้ฮะโอ้ยติดค้างนิดเดียว
เหลือเยอะเรายิงเยอะมันติดก็เลยเหลือเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ติ เฮ้ย ขึ้นมาแล้วจะหลุดอีก
บาทมือสักหน่อย
เจ้าเจ้ามือไปเสียบเหงือกก็ไม่ได้เหงือกขาดแล้ว เนี่ยเนี่ยปลาพิจิครับ นี่สวยๆอยู่นะฮะนี่ครับ โหไกลจัดครับนู่นอยู่ข้างเสาไม้ผุนู่นเลยเสาไม้ผุไปหน่อย โอ้ยิงไกลก็ยิง จะไปถึงก็ไม่รู้นะ อืม เฮ้ยโดน อ๋อ เฮ้ยโดนเหรอวะ โอ้ปลามันลอยไกลมากเลยนะครับ เลยกลางคลองแล้ว นู่นนะ แต่ไกลมากเลยนะเราจะลองยิงดูนะ นี่ฮะ อ้าวโดนครับ โอ้โห ไกลมากเลยนะฮะ โดนครับ โอ้โห โดนครับโดน โดนแล้วปลานิลนะครับ ยิงไกลยิงไกลหน่อย เข้าป่าเข้าป่าหญ้าอ้าว ไอ้เหี้ยจะขาดเปล่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยติดเจ้าวา นี่ครับ นี่ครับไซส์กำลังทอดครับ นี่ อ่าโดนครับ ติดนะฮะติด โอ้เมื่อกี้ตอนยิงก็รีบยิงไม่ได้ถ่ายนะ โอ้ติดไม้นะเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวต้องลงไปเอาแล้วครับ ไข่เปียกอีกแล้วนะครับ โอ้ น่าจะเป็นปลานิลนะฮะ มันโผล่หัวออกมาจาก จากใต้หญ้านะเมื่อกี้เห็นแวบๆ เฮ้ย ลงยังไงวะเนี่ย เหยียบกิ่งไม้ไปได้ป่ะ ไม่มาเอาก็เสียดายนะเสียดายของให้ยิงแล้วครับ โอ้ ยิงแล้วก็ต้องเอาอะ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ากันนะยิงแล้วต้องเอานะ เออ หักเลย ไปไหนแล้ววะปลา อ่ะ เอ้ยติดอะไรอีกวะ เออ ปลายังอยู่อะติดกิ่ง ติดกิ่งอะไรอยู่ ไปไหนวะ อ่ะ เนี่ยขึ้นมายังวะ อ่ะขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ โอ้ โอ้โหพันถ้าแข็งเลย นี่ปลาครับ อ่า ได้ตัวแล้วครับพันแข็งแล้วพันแน่นเลยฮะ นี่นะปลา อ่าเดี๋ยวเราปิดกล้องก่อนนะ เดี๋ยวแบตจะหมด ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับเดี๋ยวมาดูปลานตินะฮะนี่ครับ
สี่ตัว
ได้ปลานิลไซส์สวยนะไซส์ทอดเลยครับสี่ตัวนะฮะเดี๋ยวมืดมืด โอเค นี่ครับปลานติครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะครับ ครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้เอ่อเสื้อผ้าเปียกตัวเปียกนะฮะก็เลยไปอาบน้ำก่อน เกือบลืมนะฮะปลาอยู่ใต้เบาะ จะเน่าเปล่าไม่รู้นะ นี่ฮะวันนี้ปลาที่เราได้นะสี่แต้มนะครับผม โอเคครับงั้นเดี๋ยว ไปเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สี่แต้มครับกำลังทอดครับ โอเค